สิพาย่างไปเบิงเขาเจ้าขายหยังบูพี่น้องยามมื้อเช้า เช้าๆสิแม่นพ่อค้าใหม่ แม่นเขียงหมูหรือเขียงเนื้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิงเด้อพี่น้อง มาเบิงเขียง เขียงหมูหรือเขียงงัวเนาะ
เจียงหมู
เขียงหมูพี่น้อง
เจียงหมูครับเจียงหมู
เออเพิ่นมาขายยามมื้อเช้าเพิ่นบ่มาขายน้ำหมูยาม ยามมื้อแลงเนาะมาขายยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้าครับใหม่ๆสดๆ
มาโดนและบ่กอบเพชรโดนและบ่
ไอ้ได้สามสี่มื้อนี่ครับ
จังว่าว่าคือบ่เห็น มีมีขามันบ่
ขาอยู่บ้านครับผมผมบ่ได้เอามานำ ให้อ้อมขายอยู่บ้านครับ
เขียงหมูเจ้าไม่เด้อพี่น้อง สดสดใหม่ๆสดสด อันขายแต่หนังขายบ่กอบ
ครับผมขายครับผม
จ้ะขายโลจังได
หนังบ่ครับห้าสิบบาทครับ
จ้ะเอาโลหนึ่ง
หนังบ่ครับ
จ้ะ แบ่งกันขายผู้หนึ่งขายอยู่บ้านเต
แบ่งกันขายครับคนหนึ่งขายอยู่บ้าน
อยู่นี่เด้อพี่น้องขายอยู่นี่เด้อเจ้าไม่ได้นี่ ถนน สายเสลภูมิคำพลสูง เขียงหมูพี่น้องขายยามมื้อเช้าเช้าเช้าแต่หกโมงผุนเนาะ
ครับผม
หกโมงเช้าไปฮอดสวยปันใด
ก็ขายไปเรื่อยๆครับ
คนบ้านหูจักปันใดเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาอันเอาเนื้อ เนื้อเครื่องโล
อืมเครื่องโล
อันนี้หนัง
อันนั้นหนังครับ
จ้ะเป็นเสียวไป ทอดว่าซั่น มาอุดหนุนพ่อค้าใหม่ก่อนพี่น้อง
โล นะครับ
คือสิแม่นลูกค้ารายแรกเนาะของมือนี้เนาะ แม่นบ่
<laughs> ครับผม
<laughs> ลูกค้ารายแรกของมือนี้
ลูกค้ารายแรกจัดไปเลย
จัดหนักๆไปเลย
<laughs> นี่ โล
จ้าแล้วก็เอาอันซี่โครงเด้อกอบ เอาซี่โครงเครื่องโล
สอง
เขียงหมูพี่น้องเขียงหมู ขายก่อน
กิโล
ขายก่อนอาหารเช้า อยากลาบอยากต้ม มาเด้อ มาใส่บริการ ยามมื้อเช้าบ้านไปหากับข้าวกับน้ำเนาะแล้วก็เอาอันอันสามชั้นครึ่งโลครับ
อันนี้ครึ่งโล อันนี้มาครับ
จ้ะ สามชั้นสวยๆ
ครับ
เขียงหมู ขายอยู่บ้านขายโดนหรอบ่เฮ้ยเฮ้ยตอนสิมา
ความสิมาครับผม
เอาไปสิมาเริ่มขายบ่ขายก๋วยเตี๋ยวบ่ทุกมื้อนี่
ขายขายครับ
เป็นเท่าไหร่ครับคิดนะ
อันนี้ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่กับ อ่า อันนี้เครื่องโลครึ่งโล เครื่องโลกตัวผมคิดเครื่องโลคือกันครับอ่า อันนี้เจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบกับเจ็ดสิบ
ร้อยสี่สิบกับเจ็ดสิบ เป็นสองร้อย
ตรง
สองร้อยสิบ
อันนี้ห้าสิบครับ
ห้าสิบเป็น
สองร้อยหกสิบครับ
สองร้อยหกสิบเนาะ สองร้อยหกสิบเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนพี่น้อง เรียบร้อย ได้แล้วพี่น้องเมื่อแล้ว เฮ็ดข้าวเช้ากินแล้วได้เนื้องัวได้ เอ้ยไม่ใช่เนื้อหมู มาอุดหนุนพ่อค้าใหม่เพิ่น เขียงหมูพี่น้อง ไปเมื่อแล้ว